สวัสดีครับผม มาครับหลังจากห่างหายไปนานเลยฮะคันนี้ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ของเสียทวัฒน์นะครับ เออโบเขียวนี่แน่นอนจริงๆ อ่าไถหางพรวนครับ ไถหางพรวนเต็มดินปลูกมัน ปลูกมันเสร็จเอาปลูกเอามันออกแล้วก็จะปลูกอ้อยต่อว่างั้นนะ อ๋อแต่ว่าวันนี้แดดมาก โอ้ไม่ได้เจอกันนานยังหล่อเหมือนเดิมฮะ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด คันนี้ อ่ะย้อนแสงนะฮะเดี๋ยวรอให้แกกลับมาก่อน เอากลับมาแล้วครับผม โอ้ ไถเกียร์สองนะครับนี่คูโบต้าคันนี้ รถเดิมๆครับเพิ่มเติมคือท่อ อ่าโอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลย อ่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะ ลองออกกำลังกายกับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ของเสียธวัฒน์หน่อย เพราะว่าไถไฮสองมันเป็นยังไงเนาะมันจะเร็วแค่ไหน ช่วงนี้ก็รถไถเริ่มเยอะแล้วครับฝนตกปุ๊บนี่งานรถไถนี่เยอะเลย ไถเตรียมดินปลูกมัน นู่นคันนู้นก็เป็นรถเสียบแปงนู่นอยู่ไกลนู่น นู่นครับ โอ้รถเสียบแปงเลยอย่างแรงเลยอะ โอ้อยู่ไกลๆนะ โอ้นะ โอ้จวดเป็นจวดเลยทางนู้นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรถเสียธวัฒน์ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูรถเสียแปงเนาะถ้ามีเวลา มาแล้วไฮสองไฮสอง อ่ะขอลองกับ Kubota M แปดแปด หน่อยเกียร์สองเป็นเร็วแค่ไหนเนาะ อันนี้แกไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งหรอก โอ้จอดอยู่ <laughs> ไป วิ่งไวไม่ได้มันเต้น โอ้แดดก็ร้อน เอา โซเฟอร์น่าจะสงสารผมหรือเปล่า พอเห็นผมเดินตามแล้วก็ไม่เหยียบคันเร่งเลย <laughs> อ่ะ ปล่อยให้แกแซงไปก่อน โอ้ ไม่ใช่อะไรนะเรื่องของเรื่องมันไถไม่เข้าถ้าวิ่งเร็ว เพราะว่ามันเป็นแปลงรถตัวอ้อยครับ อ่า มีร่มให้ตากล้องดูอยู่แล้วตรงนี้นะ โอ้วันนี้แดดมาก สงสัยฝนจะตกอีกนะผมว่านี่ ดูร่องที่ไถแกตรงมากเลยอ่ะนี่แหละ สองเพาต้องไถอย่างนี้เนาะ อ่ะจวดจวดจวด เออไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ่ายมุมนี้บ้าง มาพร้อมกับหางพรวน CMT หางเจ็ดแปลงเป็นหางสะเฮ้ยหางห้า โอ้ไหวอยู่เกียร์สองอ่ะ พอๆกันกับไอ้ กับรถเกียร์กลางของฟอร์ดเลยเนาะ เกียร์สองนี่ไวมาก เพราะว่าคูโบต้านี่รุ่นนี้ มีห้าเกียร์หรือหกเกียร์นี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายนานแล้วคูโบต้า ลืมแล้ว น่าจะห้าเกียร์เดินหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ไฟอยู่ เอ้าเหนื่อยแล้ว ไปไม่ไหวแล้ว โชเฟอร์นี่ขับชิวๆเลย แต่ผมไม่ชิวเลย <laughs> วิ่งไม่ทัน อ่า โอ้เสียแปงก็ อย่างแรงเลยดูรถแก เหยียบเลยเสียเหยียบเหยียบ อยู่ไกลมากเขาไม่เห็นผมหรอก ฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศของการไถ หางพรวนของคูโบต้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ของเสียธวัฒน์กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างครับผม หลังจากที่ได้ชมการไถของ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ของเสียธวัฒน์ไปแล้วนะ โอ้ไถแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วครับ เพราะว่าไถไฮสอง ก็เร็วพอสมควรอยู่ พอๆกันเลยฮะกับ ฟอร์ดเกียร์กลาง นะฮะ ใกล้เสร็จแล้วฝั่งโน้นเหลืออีกประมาณสองรอยนะครับ แต่ว่านี่ฝุ่นแบบมองไม่เห็นรถเลยอ่ะ <laughs> ฝุ่นเกิน อ่า เดี๋ยวมาดูไส้กลางฝั่งนี้ของเสี่ยธวัฒน์หน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ นะถ้าอ้อยมันไม่เกิดแถวบ้านผมเขาก็ไถปลูกมันกันนะครับ ตอไม่ได้ ไม่ใช่มันไม่เกิดมันไม่งามมันเกิดมาแล้วมันก็ตายอย่างนี้นะ เพราะว่าโซนทางนี้มันเป็นดินทรายนะครับ ของผมก็จะได้ไถปลูกมันอยู่ แต่ว่าต้องรอให้ฝนลงอีกรอบนึงก่อน อ่ะ มาดูรอยสุดท้ายหน่อย ไปแล้วไปแล้วตรงหรือเปล่าเสีย เอาให้ตรงนะเสียนะ <laughs> โอ้ตรงอยู่ ตรงอยู่ครับตรงอยู่ อืมไถแบบไม่รีบไม่ร้อนนะไปเรื่อยๆ มันก็ไวอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นสองเพลานะมันไปตามรอบมัน ถ้าเป็นเพลาเดียวเหมือนฟอร์ดพวกผมเนี่ย ส่วนมาก รอบไปกับรอบฟรีมันจะพอๆกันฮะมันก็เลยเหมือนรถช้า นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู หน่อยว่าตรงหรือเปล่านะโอ้โห ตรงดิ้งเลย นี่แหละเขาเรียกว่าตรงเป๊ะ นะฮะไกลมากครับประมาณ สามร้อยเมตรได้สามร้อยสี่ร้อยเมตรละมั้ง คิดว่านะ กะกะเอา อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม หลังจากที่ได้ชม ผลงานของเสี่ยธวัฒน์กันแล้วก็โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ นี่ไถตรงๆอย่างนี้เวลาทำอะไรมันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าไถเราถ้าเราไถบิดไถงอเนี่ยโอ้โห มันไม่น่าดู <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก คุณภาพไม่ได้อย่างนี้โอ้โหถือว่าถ้าไปไถรับจ้างนี่ถือว่าผ่านเลยนะฮะเนี่ย เนาะ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ